จะเป็นร่ำรวยปกติทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นเป็นเงินที่ควรจะต้องเป็นของประเทศชาติและควรจะต้องเป็นภาษีประชาชนและอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาไปสร้างเหมืองฝายเขื่อนอ่างเอาไปให้ค่าไร่ค่านาค่าไถหว่านค่าเกี่ยวกับคนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรค่าทำเกี่ยวกับ <coughs> สุขอนามัยค่าหยูกค่ายาค่ารักษาฟอกตับฟอกไตโคตรพ่อโคตรปู่โคตรย่าปู่ย่าตาทวดพ่อแม่มึงตายไปอ่ะกูถามมึงหน่อย ว่าทำไมเขาตายง่ายตายได้ทำไมพ่อแม่มึงตุยง่ายตุยดาย มึงไม่เคยรู้เลยเหรอว่าพ่อแม่มึงอ่ะ ทำไมเขาถึงตุยง่ายตุยดาย ทำไมอายุพ่อแม่มึงไม่ยืนไม่ยั่งไม่ยืน ก็เพราะมึงโง่ไงมึงปล่อยให้คนโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองคอร์รัปชันแดกบ้านแดกเมืองแล้วลูกสาวเขาลูกหลานของเขา สามารถที่จะใส่รองเท้าคู่เดียวคู่ละ 480,000 ได้ ก็เพราะพวกมึงนั่นแหละไปปกป้องดูแลรักษาพวกเขาทั้งที่มันโกงบ้านโกงเมืองโกงชาติโกงต่างๆมึงไปปกป้องแล้วมึงมาด่าคนดีๆอย่างกูมึงไปด่าคนที่ ตรวจสอบการทุจริตอย่างกูมึงไปด่าคนอย่างหมอวรงค์มึงไปด่าคนอย่าง คุณชาญชัยอิสระคุณไปอิสระเสนารักษ์คุณไปด่าคนอย่างนกเขาคุณไปด่าคนอย่างคุณอัญชลีที่ปกป้องบ้านเมืองมา20 ปีคุณไปด่าคนแบบนั้นคุณไปจัดพวกจัดพ้องโดยที่มึงไม่ดูเลยว่าเขาเนี่ยคอเอาเรียกร้องและดูแลบ้านเมืองแทนพวกมึงซึ่งพวกมึงเนี่ยขนาดพ่อแม่ป่วยรักษาตับรักษาไตมึงยังไม่มีเงินในการที่ไปรักษาตับรักษาไตเลย เพราะอะไรเพราะว่ามันมีคนโกงบ้านโกงเมืองโกงบ้านเอื้ออาทร โกงค่าสัมปทานโกงค่าโทรศัพท์ โกงค่ายาโกงค่ารักษาพยาบาลโกงต่างๆ โกงค่าเหมืองฝายเขื่อนอ่างโกงนั่นโกงนี่จนมันรวยอยู่ในคุกในตอนนี้ แต่พวกมึงเป็นไงพ่อมึงตุยไปแม่มึงตุยไปปู่ย่าตาทวดมึงตุยไปมึงเคยรักษาชีวิตปู่ย่าตาทวดมึงได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามึงปล่อยให้คนโกงบ้านโกงเมืองไง แล้วเขาก็เอาเงินไปอยู่เนี่ยดูแลประเทศเอาดูแลตัวเองแม้กระทั่งเอาไปดูแลเขมรอังเคิล แล้วพวกมึงอะดูแลพ่อแม่มึงได้ไหมก็ไม่ได้ไงควาย เวลาคุณเจอคนอย่างดร.มัลลิกาเนี่ยมึงต้องกราบมึงต้องไหว้มึงต้องสวัสดี มึงไม่ใช่นั่งด่านั่งแซะนั่งทำร้ายเขา จำใส่กะโหลกหนังหัวมึงด้วย
แม่ผักเห็ดอะไร
ความโง่นี่ไม่มีใครช่วยมึงได้แต่ความฉลาดเนี่ยดร.มัลลิกาช่วยมึงได้ จำใส่กะโหลกมึงด้วย
อ๋อ
แล้วเวลามึงอ่ะเห็นว่าเฮ้ยช่วยดร.มัลลิกาแล้วไม่ได้อะไรช่วยทักษิณแซ่อวยดีกว่ามึงช่วยทักษิณแซ่อวยเนี่ยมึงได้แค่3 บาท 5 บาทได้ครั้งเดียวด้วยซื้อเสียงก็ได้ครั้งละ500 1,000แต่มึงช่วยดร.มัลลิกาเนี่ยทำมาหาแดกเนี่ยมึงปักตะกร้าไปมึงได้เดือนละ 20,000 30,000 80,000 มึงอยากจะรวยเป็นแสนมึงก็ขยันปักตะกร้าเข้าใจไหมควาย ตามนั้นแหละ พอดีว่า แม่กูผัดเห็ดมาให้กูกิน นี่คือเห็ดด่าน เห็ดด่านผัดใส่น้ำมันหอยและก็หมูสับ เห็ดด่านผัดใส่น้ำมันหอยแล้วก็หมู อันนี้เป็นอาหารโปรดดร.มัลลิกาตามฤดูกาลเห็ดตามฤดูกาลออกแล้ว กินเห็ดก่อน กินเห็ดกับข้าวเหนียว แล้วก็กินกับผักชะอมด้วย นี่ขอน้ำพริกตาแดงหน่อยน้ำพริกตาแดงอยู่ตรงนั้นน่ะ น้ำพริกตาแดง เข้าใจไหม คือเป็นอะไรดร.มัลลิกาเนี่ยกูไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและดร.มัลลิกาแปลว่ามึงจะด่ากูว่า นะ เป็นคนที่มึงจะรังเกียจเดียดฉันนู่นนี่นั่นต่างๆในฐานะที่คุณเป็นประชาชนคุณไม่ได้เป็นนักการเมืองที่กูด่าแล้วมึงก็ไม่ได้เป็นลูกหลานของโคตรพ่อ แค่ควายที่เป็นลูกกะโหลกที่เขาหลอกจูงมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วกูเนี่ยดร.มัลลิกาเป็นคนให้ประโยชน์ให้ความรู้กับควายอย่างมึงเนี่ยดร.มัลลิกาเป็นด็อกเตอร์ก็จริงแต่กูต้องแปลงภาษาด็อกเตอร์ให้เป็นภาษาคนเสร็จแล้วกูพูดภาษาคนมาเป็นปีๆแต่ปรากฏมึงก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่องมึงเป็นควายนะปกติเนี่ยตอนสมัยที่กูด่าไอ้พวกเสื้อส้มมึงก็ยืมปากกูนี่แหละด่าด่าด่าแล้วมึงก็เป็นพวกกูพอวันหนึ่งนะมึงเนี่ยนะมีโคตรพ่อโคตรแม่ไปเข้าคุกกูก็ด่ากูก็บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมึงอ่ะมีโคตรพ่อโคตรแม่ของมึงเนี่ยนะที่ไปเข้าข้างเขมรไปเข้าข้าง uncle กูก็ด่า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 กูถามว่ากูทำผิดอะไรมึงถึงมานั่งแซะกูอะ มึงกูทำผิดอะไรที่มึงต้องมานั่งแซะกูฮะอีเสื้อแดงอีควาย มึงต้องไหว้คนอย่างกูแล้วคนอย่างดร.มัลลิกาถ้าเกิดมีล้านมึงก็ต้องไหว้ล้านมีร้อยก็ต้องไหว้ร้อยมีแสนมึงก็ต้องไหว้แสนคนแบบนี้มีไม่มากในสังคมมึงจำใส่กะโหลกมึงด้วย คนแบบมึงซึ่งโง่ๆเนี่ยนะไอ้ควายแดงมีเยอะชิบหายเลย แต่คนที่ฉลาดฉลาดแบบกูกล้าหาญแบบกูซึ่งมีเนี่ยไม่เยอะหรอกในโลกใบนี้มึงไหว้กูได้มึงไหว้ไม่ใช่มานั่งแซะมานั่งด่า อีห่า เวลามึงก่อนจะด่าดร.มัลลิกามึงนึกถึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงก่อนว่าเขาอยู่สุขสบายเพราะว่า ดร.มัลลิกาเนี่ยนะช่วยตรวจสอบนู่นนี่นั่นให้หรือเปล่ามึงถามก่อน ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลยไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดหาอะไรเข้ามาก็แซะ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  น้ำพริกตาแดง กินกับเห็ด แล้วเมื่อไหร่ สมมุติ เมื่อใดที่ดร.มัลลิกา นะ ไปเป็นนายกรัฐมนตรีไปเป็นรัฐมนตรี แล้วกินเงินเดือนภาษีประชาชนอย่างมึง มึงค่อยด่ากูว่ากูทำอะไรผิด แต่ตอนนี้กูเนี่ย เป็นแม่ค้าเป็นนักธุรกิจ กูขายของแทนที่กูจะขายได้เยอะๆ แต่ดร.มัลลิกา ขายของได้แค่จำนวนหนึ่งแต่ขณะเดียวกันสปอนเซอร์เนี่ยดูแลดร.มัลลิกาเพราะว่าเป็นสินค้าดร.มัลลิกาเอง จึงสามารถเป็นสปอนเซอร์ของดร.มัลลิการายการทอล์กโชว์ดร.มัลลิกาได้ กูถามว่ารายการแบบนี้ ตรวจสอบบ้านเมืองเขื่องในด่านายกรัฐมนตรีฟาดซ้ายฟาดขวารัฐมนตรีแต่ละคนกูถามว่า มันจะมีสปอนเซอร์ ยาแก้ปวดยี่ห้ออะไรจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กูดร.มัลลิกา แปลว่าอะไรล่ะแปลว่าดร.มัลลิกาผลิตสินค้าของตัวเองใช้เอง แล้วก็โฆษณาเองขายเองนักเลงพอเพื่ออะไรเพื่อดร.มัลลิกาจะได้ใช้เวทีนี้ในการที่จะ manage ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ ดูแลสังคมบ้านเมืองได้ด้วยตัวเองและมีสปอนเซอร์ด้วยสปอนเซอร์คือใครคือท่านผู้ชมที่ฟังแล้วบางคนเขาก็ซื้อบางคนไม่ซื้อส่วนคนที่นั่งแซะแล้วก็ไม่ซื้อเนี่ยกูก็ไม่ได้ว่ามึงอะไรแต่มึงต้องนั่งฟรีอย่างมีเกียรติเนี่ยมึงก็จงให้เกียรติคนที่เขานั่งแล้วก็คนอื่นเขาซื้อของมึงก็ให้เกียรติเขาด้วย มึงไม่ใช่ว่ามึงอะมานั่งฟรีอย่างมีเกียรติเสือกมานั่งแซะ อินฟลูเอนเซอร์ที่เขาเนี่ย พูดอาจจะไม่ถูกหูมึง อีห่าต้องให้กูด่านี่ อร่อย คือ ฉันเนี่ย นะ ไม่ได้เป็นคนที่ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนมานั่งด่าใครอีเหี้ยอีห่าโดยที่ไม่มีเหตุมีผล ฉันเป็นคน ฟาดโดยที่ให้ความรู้ข้อมูลที่มาที่ไปไต่ตอง เข้าใจไหม มึงจะเอากูไปเทียบกับ คนอื่นที่ฟาดไฟคนนั้นคนนี้ไอ้เหี้ยไอ้หาไม่ได้หรอกคนละราคา อย่าเอากูไปเปรียบเทียบ คนบางคนเนี่ย นะที่พวกมึงชอบ refer ชื่อเขาอะกูเนี่ยเป็นคนสร้างมันมาด้วยซ้ำไป คนบางคนเนี่ยมันจะดังได้ยังไงถ้าเกิดกูเนี่ยไม่เคย present มันกูเนี่ยเป็นนักข่าวเก่ามึงต้องรู้อยู่กูเคย present คนมาจนกระทั่งดังหลายคนแล้ว ตอนสมัยที่ อินฟูทั้งหลายเนี่ย นะ สมัยที่ดร.มัลลิกาเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ย ปี38ปี39ปี40 41รัฐธรรมนูญฉบับแรกธงเขียวธงเหลืองปี40สมัยที่ดร.มัลลิกาเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ยพวกมึงเนี่ย ผ้าเตี่ยวยังไม่ได้นุ่งเลยเพราะว่ามึงอ่ะ กระเจียวเล็กอยู่ สมัยกูเฟี้ยวเฟี้ยวกระเจียวมึงยังไม่มีเลย ยังเป็นตออยู่เลย จำใส่กะโหลกมึงด้วย สมัยดร.มัลลิกาเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ย ปี3940สมัยกูเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ยนะดังๆเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ยนะ ไอ้พวกที่บอกว่าดังๆท้าทายกูในตอนนี้ ตอนนั้นยังโดนตำรวจตบอยู่เลย ยังไม่มีจะแดกอยู่เลย สมัยที่กูเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคุณหญิงพจมวยยังวิ่งแลกเช็คอยู่เลย จำใส่กะโหลกมึงด้วย เซรั่ม เธอ ตัวนี้ดีมาก ตัวนี้คือตัวที่ทะลุทะลวงไปที่รูขุมขนเซรั่ม1ขวด 1,000 บาท ปริมาณ 20 ml ใช้ได้ประมาณเกือบ2เดือนเพราะว่ามันหยดแค่1หยด2หยด เช้าเย็นเช้าเย็นตัวนี้ทะลุทะลวงเข้าไปผิวชั้นใน แล้วก็จะทำให้บรรดาพวกรูขุมขนที่กว้างๆมันตื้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 น แล้วทำให้หน้าเรียบและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ทาเช้าทาเย็นก่อนจะแต่งหน้าเซรั่มคือตัว step แรกของการประทินผิว ตัวเซรั่มเนี่ยถ้าใครซื้อ2ขวด ด็อกเตอร์แถมให้อีก1ขวด จัดไปเลย เซรั่มเนี่ยซื้อ1ขวดแถมให้อีก1ขวดจัดไปเลยเนี่ยตัวนี้นะอยู่ตะกร้าเนี่ย จัดไปเลยค่ะทุกคน อีนี่พูดหยาบคายกว่าหนังอันทะกูก็เพิ่งรู้นะทำไมล่ะ หนังอันทะมึงอะ หนังอันทะมึงสดใสขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> อีนี่พูดอับหยาบคายกว่าหนังอันทะไอ้ หนังอันทะมึงอะเหมือนเห็ดฤดูฝนเหรอ สดใสขนาดหนังหน้ากูเลยเหรอโอ้ยไม่น่าจะใช่นัง จิ้มเข้าไปดูโปรไฟล์ หนังหน้าเหี่ยเหี่ยเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง แล้วก็ดู ไร้รสนิยมขนาดนั้นหนังอันทะมึงเนี่ยมันจะแตกต่างจากหนังหน้ามึงกับฟันมึงได้ยังไงวะ โอ้ เข้ามาสร้างคอนเทนต์ให้ดร.มัลลิกาอีกละท่านผู้ชมบ้านนี้ต้องเข้าใจนะมันมีคนเข้ามาสร้างคอนเทนต์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามแต่ที่ได้ยินเสียงดร.มัลลิกาฟาดงวงฟาดงามึงไม่ต้องตกใจมันมีคนเข้ามาสร้างคอนเทนต์เพื่ออยากจะดังอ่ะมันจะมีคนอย่างนี้แหละโหนกระแสโหนกระสืออยากโหนความดังอยากโหนความดังเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลานั่งเป็นแมงกุจีอยู่กองขี้ควายโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยใครไม่มีใครเห็นหัวอยู่แล้วไงเพราะว่าอีตัวพ่อก็ติดคุกอยู่อีส่วนอีตัวลูกก็ไม่รู้จัก ขณะเดียวกันอีตัวลูกคนต่อไปที่จะเข้ามาเป็น นะหัวหน้าพรรคคนต่อไปมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี1 ใน 3ในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามแต่ก็ปรากฏว่ายังไม่มีโปรไฟล์และประวัติก็ไม่โปร่งใสในการที่จะต้องมาทำอะไรได้นะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบชีวิตมันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยมันก็จะต้องหาแสงเพื่อที่จะให้คนเนี่ยนะคะเข้าไปตอมมันเหมือนแมลงวันตอมขี้อ่ะ คือไปหาแมลงวันเพื่อไปตอมขี้อย่างมันไงจากนั้นปุ๊บขี้อย่างมันก็จะดูมีความสดใสขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องมาหาแสงออกจากดร.มัลลิกานี่แหละเพราะมันรู้นี่ว่าดร.มัลลิกาเวลาใครฟาดมาดร.มัลลิกาฟาดกลับฟาดมาฟาดกลับพวกนี้มันก็จะได้แสงไงพอได้แสงปุ๊บมันก็จะมีคนตามพอมีคนตามปุ๊บไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นเสื้อแดงที่แอบฟังดร.มัลลิกาอยู่ก็จะไปตามมัน เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันเป็นเสื้อแดง <coughs> บางคนก็แสดงออกว่ามันเป็นเสื้อส้ม เพื่อที่จะให้มัลลิกาพูดด่ามัน และพอดร.มัลลิกาด่ามันปุ๊บนะคะ ไอ้พวกที่มันเป็นแก๊งเสื้อส้มมันก็จะไปตามมัน แล้วก็ไปยุมันเนี่ยให้มา fight กับดร.มัลลิกา คือนึกออกใช่ไหมเวลามันคุยกับดร.มัลลิกา มันจะรู้สึกมีตัวตนสง่าผ่าเผยมีตัวตนขึ้นมา เพราะคนเราพอมีตัวตนเนี่ยในสังคมขึ้นมา ไม่ว่าสังคมนั้นจะเป็นสังคมโซเชียลหรือสังคมที่บ้านของตัวเองก็ตามแต่ หรือว่า เนี่ยมีตัวตนอยู่ในสังคมที่พ่อแม่ญาติพี่น้องของตัวเองนับหน้าถือตาก็ตามแต่ คนพวกนี้เนี่ยพอมีตัวตนขึ้นมาก็จะมีความรู้สึกนะคะสบายใจขี้ได้ตดได้ เพราะบางคนอยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อก็ไม่เห็นหัวแม่ก็ไม่เห็นหัวทำตัวเหมือน ไม่มีตัวตนน่ะ แล้วก็พ่อใช้ก็ไม่ได้แม่วานก็ไม่ได้ และขณะเดียวกันขอเกาะพ่อเกาะแม่แดกแดกจนกระทั่งพ่อแม่ตัวเองเป็นไตตุย จากนั้นพ่อตุยไปแม่ตุยไปไอ้พวกนี้ก็หาความสุขสงบไม่ได้ตัวเอง ก็เลยอยากจะมาแซะเกาะดร.มัลลิกาดัง นึกออกใช่ไหม มันจะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ชอบใช้นะโปรไฟล์ในลักษณะที่นึกออกไหมชอบใช้โปรไฟล์ในลักษณะที่ว่านะ แสดงถิ่นกำเนิด นู่นนี่นั่นไงแต่จริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ มันแสดงถิ่นกำเนิดตรงจุดนั้นเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่ามันเป็นคนบ้านนั้นแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นั่น เคยให้ตำรวจไปดูแล้วล่ะไม่ใช่ แล้วเธอนึกดูนะแล้วดร.มัลลิกาเนี่ยนะ คือมีแอปมี TikTok ทั้งหมดประมาณ12ช่อง มึงนึกดูกูเปิดช่องใหม่อีเหี้ยนี่แม่งก็มาตามช่องใหม่กูเปิดช่องไหนแม่งก็ตามไปกูเปิดช่องไหนก็ตามไปอี ถ้าเกิดมึงเนี่ยไม่รักไม่หลงไม่ชอบดร.มัลลิกามันแปลว่าอะไรวะ มึงแปลว่าอะไรแสดงว่ามึงก็ต้องชอบกูแหละ แสดงว่ามึงก็ต้องหลงกูแหละชอบกูแหละ ชอบดร.มัลลิกากูเปิดช่องไหนแม่งก็ไปตามเปิดช่องไหนก็แม่งก็ไปตาม ไอชื่อแปลกๆแบบนั้นแหละกูเปิดช่องไหนแม่งก็ไปตามกูเห็นชื่อก็จำได้เลยอ๋ออีนี่ไอโปรไฟล์นี้มาอีกละกูคือพอเราไปช่องไหนแม่งมันก็มาตามมาคอมเมนต์กูไปช่องไหนแม่งก็มาตามมาคอมเมนต์กูจำได้ก็สมองกูดีไงสมองดร.มัลลิกาดีเป็นสมองคนสมองดี sharp charming แล้วก็เป็นคนที่สมองไว แค่ป้าสายตาไปปุ๊บเห็นโปรไฟล์กูรู้เลย เวลามึงอยากจะ fight ดร.มัลลิกามึงก็เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์หน่อยสิควายมึงรู้ไหม TikTok สามารถในการที่จะ ใช้เบอร์เดียวเนี่ยตั้งได้ประมาณ8 account อีโง่ หมอต้องให้กูต้องสอนเรื่องโง่ๆเนี่ยให้กูต้องสอนดร.มัลลิกาสอนได้เฉพาะเรื่องฉลาดฉลาดแล้วเรื่องโง่ๆควายๆเนี่ยกูก็ไม่ค่อยจะสอนใครควาย มึงเอาโปรไฟล์เดิมมาตามกู12ช่องกูก็จำมึงได้สิมึงก็ เอาเบอร์เดียวเสร็จแล้วก็ตามกูเนี่ย12ช่องแต่มึงก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็น8อันสิหรือมึงจำไม่ได้ว่ามึงเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นชื่ออะไร แม่ จริงๆเลย ใครๆก็จำมึงได้อะ เวลากูจำได้ก็เสือกมีความรู้สึกชื่นใจมีตัวตนขึ้นมาเพราะอย่างน้อยที่สุดดร.มัลลิกาซึ่งดังที่สุดในประเทศนี้อินฟูในประเทศนี้ดังที่สุดโอ้ยจำได้ตัว ขี้ได้ตดได้สบายใจแหมแค่อยากให้ดร.มัลลิกาทักแค่นั้นแหละขอให้พูดชื่อนิดนึงประมาณอย่างเงี้ยมันจะมีคนประเภทอย่างนั้นแม่งโรคจิต โรคจิตไง โอเคทุกคนอ่ะใครอยากจะได้อะไรก็ว่ามานะคะเดี๋ยวดร.มัลลิกาจะลงไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรถจะมารับแล้ว